สวัสดีครับขอต้อนรับทุกท่านสู่ช่วงรายการเกาะติดสภาตามดูผู้แทนกับผม Wichit Dittaprasop ครับผู้สื่อข่าวผู้โสหนังสือพิมพ์ทันใจนิวอินไซต์ทีวีทีทีทีวีทีวีออนไลน์ประธานใหญ่องค์การตรวจสอบการใช้อำนาจรัฐอตรอตรกลุ่มพันเอกพิเศษสุบรรณแสงพันธ์ครับวันนี้เราพบกันในวันที่สามกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกครับ วันพรุ่งนี้แล้วครับจะมีการประชุมสภาผู้แทนราษฎรเพื่อเลือกสสคนใดคนหนึ่งมาเป็นประธานสภาผู้แทนราษฎรและประธานรัฐสภาและจะมีการเลือกรองประธานสภาด้วยนี่นะครับวันนี้มีข่าวด่วนมาจากพรรคก้าวไกลและพรรคเพื่อไทย ได้มีมติประชุมร่วมกันว่าจะเสนอชื่อบุคคลใดเป็นประธานสภาผู้แทนราษฎรและประธานรัฐสภาในวันพรุ่งนี้ ตอนนี้มีข่าวด่วนเข้ามาเราไปติดตามพร้อมๆกันเชิญครับ
ข้อยุติที่จะเป็นข้อแถลงในวันนี้นะครับขออนุญาตอ่านแถลงแทนให้กับพี่น้องสื่อมวลชนนะครับ เรื่องข้อตกลงร่วมระหว่างพรรคก้าวไกลและพรรคเพื่อไทย เรื่องตำแหน่งประธานสภาผู้แทนราษฎร และรองประธานสภาผู้แทนราษฎร ตามที่พรรคก้าวไกลพรรคเพื่อไทยพรรคประชาชาติพรรคไทยสร้างไทยพรรคเสรีรวมไทยพรรคเป็นธรรมพรรคเพื่อไทยรวมพลังและพรรคพลังสังคมใหม่ ได้ประชุมหารือร่วมกันกรณีตำแหน่งประธานสภาผู้แทนราษฎร และรองประธานสภาผู้แทนราษฎร โดยมอบหมายให้พรรคก้าวไกลและพรรคเพื่อไทยไปเจรจาตกลงร่วมกันนั้น บัดนี้พรรคก้าวไกลและพรรคเพื่อไทยได้ตกลงร่วมกันดังนี้ ข้อที่หนึ่ง เสนอชื่อนายวันมูหะมัดนอร์มะทาเป็นประธานสภาผู้แทนราษฎร โดยสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจากพรรคก้าวไกลเป็นรองประธานสภาผู้แทนราษฎรคนที่หนึ่ง และสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจากพรรคเพื่อไทยเป็นรองประธานสภาคนที่สอง โดยพรรคประชาชาติพรรคไทยสร้างไทยพรรคเสรีรวมไทยพรรคเป็นธรรมพรรคเพื่อไทยรวมพลังและพรรคพลังสังคมใหม่พร้อมให้การสนับสนุนตามข้อตกลงนี้ ข้อที่สองบุคคลที่จะปฏิบัติหน้าที่เป็นประธานสภาผู้แทนราษฎรและรองประธานสภาผู้แทนราษฎรพร้อมผลักดันวาระที่ทำให้รัฐสภาไทยก้าวหน้าให้เกิดความโปร่งใสตรวจสอบได้ มีประสิทธิภาพและเป็นของประชาชน ข้อที่สามข้อตกลงเรื่องตำแหน่งประธานสภาผู้แทนราษฎร และรองประธานสภาผู้แทนราษฎรในครั้งนี้เป็นไปเพื่อสร้างความเป็นเอกภาพระหว่างแปดพรรคในการจัดตั้งรัฐบาลเสนอและสนับสนุนกับผมนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์เป็นนายกรัฐมนตรีอย่างสุดความสามารถ โดยดำเนินการตามข้อ เอ็ม โอ ยู ที่ได้แถลงร่วมกันเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม สองพ พันห้าร้อยหกสิบหก พรรคก้าวไกลและพรรคเพื่อไทยยืนยันร่วมให้ความเห็นชอบกฎหมายสำคัญเพื่อประชาชน ซึ่งรวมถึงการนิรโทษกรรมคดีแสดงออกทางการเมือง และการแก้ไขกฎหมายเกี่ยวกับการปฏิรูปกองทัพ ได้แก่ร่างพระราชบัญญัติจัดระเบียบราชการกระทรวงกลาโหม ร่างพระราชบัญญัติกฎอัยการศึก และร่างพระราชบัญญัติการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักร พรรคก้าวไกลและพรรคเพื่อไทยเชื่อมั่นว่าข้อตกลงเรื่องประธานสภาผู้แทนราษฎร และรองประธานสภาผู้แทนราษฎรในครั้งนี้ ถือเป็นจุดเริ่มต้นของการทำงานร่วมกัน เพื่อจะตั้งรัฐบาลเข้าไปบริหารประเทศ ตามเจตนารมณ์ที่ประชาชนได้แสดงออกอย่างชัดเจนผ่านการ เลือกตั้งเมื่อวันที่ สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อย หกสิบหก อันนี้ก็คงจะเป็นการแถลงร่วมกันของพรรคก้าวไกลกับพรรคเพื่อไทยนะครับ ในเรื่องเกี่ยวกับแนวทางในการแถลงในการ ลงมตินะครับประธานสภาใน วันพรุ่งนี้ครับ